พิมพ์กวันทางช่อง YouTube Good My Store สิบห้า ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้มีหัวข้อคอนเทนต์ที่น่าสนใจมาก มาพบปะพูดคุยกันนะคะ สิบ ข้อนะบังเอิญว่าไป สิบข้อความต่างที่ต้องปรับให้รักแฟนฝรั่งไปรอดก็คือคนจากสองวัฒนธรรมมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมาพูดมาคุยมาคบหากันความสัมพันธ์ยังไงมันจะไปรอดวันนี้จะมา break down น่าสนใจมากๆนะคะสิบข้อใครมีคำถามก็ เก็บคำถามไว้ก่อนนะคะแล้วก็จะมาพูดคุยกัน วันนี้นะเป็นคอนเทนต์ที่พิมพ์ไปเจอแล้วพิมพ์รู้สึกชอบนะเลยอยากที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าความต่างนะคะ ความต่างของคนไทยกับทางตะวันตกนะมันต่างกันมากในหลายๆมุมนะวันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะว่ามันมีความต่างอะไรบ้างที่เรานั้นจำเป็นที่ต้องพูดคุยกันหนึ่งเลยนะคะความต่างด้านวัฒนธรรมนะ ด้านวัฒนธรรมนะแม้ว่าในหลายคนจะมองว่ามันอาจจะเป็นอุปสรรคหลักอุปสรรคใหญ่ในการใช้ชีวิตคู่กันแต่พิมพ์บอกกันเลยนะว่ามันใช่หากคนสองคนนั้นไม่คิดที่จะเปลี่ยนนะ ความวัฒนธรรมของเรา เราจะพูดจะคุยกับเขายังไงให้เขาเข้าใจอย่างในเรื่องสินสอดทองมั่นการแต่งงแต่งงานนะในบางครั้งนะพิมพ์จะบอกก่อนนะคะว่ามันต้องหาจุดกึ่งกลางเพราะอย่างในตะวันตกเมื่อก่อนสมัยก่อนนั้นเขาก็มีค่าสินสอดแต่ณปัจจุบันเขายกเลิกไปแล้วและงานแต่งงานนะทางพ่อแม่ของฝ่ายหญิงจะต้องเป็นคนจ่าย ส่วนมากเป็นส่วนมากนะนะคะเพราะอ่าพอบ้านเรานะ ก็คือจะต้องมีค่าสินสอดแต่เราจะพูดคุยยังไงต้องหาจุดกึ่งกลางนะปัจจุบันนะพิมจะบอกนะคะว่าปัญหาค่าสินสอดยังเป็นปัญหาใหญ่สำหรับ relationship สำหรับสาวไทยกับฝรั่งอย่างล่าสุดที่พิมมีโอกาสได้โค้ชนะเขาบอกว่าแม่เขาเตรียมแผนที่จะเรียกประมาณแปดแสนถึงหนึ่งล้านบาทนะคะฝรั่งได้ฟังนี่ก็คือขนหัวลุกแล้วนะ <laughs> ขนหัวลุกแล้วนะคะก็ก็คือแบบนี้มันจะไปต่อได้ไหมไปต่อยากแล้วก็ยากมากๆดังนั้นพี่บอกก่อนนะคะว่าบางครั้งมันต้องหาจุดกึ่งกลางที่จะมาพูดคุยกันณปัจจุบันผู้หญิงไทยส่วนมากที่แต่งงานกับฝรั่งส่วนมากจะไม่ได้ค่าสินสอดนะนะคะก็คืออาจผู้ชายอาจจะโอเคที่จะส่งเสียครอบครัวของผู้หญิงในระยะเวลาหนึ่งหรือว่าไทม์ไลน์หนึ่งแต่ว่าในหลายคนจะไม่ได้ค่าสินสอดดังนั้นนะคะพูดผิดชีวิตเปลี่ยนนะในเรื่องค่าสินสอดทองมั่นนะวัฒนธรรมต่างๆข้อต่อมาข้อที่สองนะประเภทการคุยสไตล์การคุยคุณจำไว้นะคะว่าฝรั่งเมื่อวานนี้พิมพ์เห็นเข้าไปคอมเมนต์ในกลุ่มหนึ่งนะที่สาวไทยคนหนึ่งเขาไปเดทคนดัชก็คือคนเนเธอร์แลนด์ โซนนั้นนะผู้ชายเขาจะเป็นแนวพูดตรงๆตรงไปตรงมาอย่างฝรั่งทางในหลายๆประเทศก็เช่นกันจะเป็นแนวการพูดตรงแต่ในขณะเดียวกันนะคนไทยเรา จะไม่ค่อยชอบการที่แบบว่า จะพูดตรงกันสักเท่าไหร่เพราะอาจจะเฮ้ยทำร้ายความรู้สึกเขาหรือว่าอะไรต่างๆก็จะเป็นกลุ่มของชักแม่น้ำทั้งห้าเพราะชักแม่น้ำทั้งห้าแล้วนะคะก็คือคนหนึ่งพูดตรงอีกคนหนึ่งเป็นกลุ่มมาชักแม่น้ำทั้งห้าหรือว่าโกรธเขาแล้วก็ตีวัวกระทบคาดก็คือไม่พูดตรงๆถึงปัญหาหรือว่าอะไรพวกนี้มันจะเป็นปัญหาใน relationship พี่บอกเลยนะคะดังนั้นนะคนสองคนจะเข้ามาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันคุณต้องคุยกันให้เคลียร์ว่าเฮ้ยเนี่ย จุดกึ่งกลางของการพูดคุยอยู่ตรงไหนเวลามีปัญหามาแล้วเราจะงอนจะง้อจะอะไรพวกนี้จะพูดยังไงจะคุยกันยังไงให้มันเข้าใจในทิศทางเดียวกันจะไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาคิดไปอีกมุมหนึ่งว่าเฮ้ยเนี่ย ที่เขาทำเขาคิดไปคือเราไม่สื่อสารกันตรงๆดังนั้นพี่อยากจะบอกนะคะว่าหากการที่จะมาใช้ชีวิตคู่กับฝรั่งเนี่ยข้อนี้คือสิ่งสำคัญช่วงแรกๆนะช่วงที่มาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนะพี่บอกว่านะไม่ง่าย ไม่ง่ายต้องปรับอีกเยอะและนอกจากนี้นะ สไตล์การคุยคุณอาจจะต้องคุยกับสามีคุณหรือแฟนคุณนะคะว่าด้วยภาษาของเราไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาแม่บางครั้งนะเราจะพูดสั้นมันกลายเป็นว่าพูดห้วน เพราะเราเนี่ยไม่สามารถที่จะอธิบายในขอบเขตในระยะยาวได้ว่าที่เนี่ยเราสื่ออ้อมไปทางโน้นอ้อมไปทางนี้ดังนั้นนะนะคะก็คือต้องคุยกับเขาให้เข้าใจ อย่างพิมพ์กับแฟนบางครั้งก็มีปัญหานะแฟนก็บอกเฮ้ยทำไมเราพูดห้วนเราพูดสั้นเขาก็คือพยายามเตือนตัวเองตลอดว่าเรานั้นพูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สองดังนั้นเราจะไม่ไปไกลเราจะพูดแบบเหมือนสั้นๆเหมือนห้วนๆดังนั้นบางครั้งมันอาจจะไม่ถูกหูคนฟัง ข้อต่อมานะคะข้อที่สามนะคะการเข้าใจ โครงสร้างนะคะบทบาทและหน้าที่ความคาดหวังในครอบครัวนะ ความสมดุลในครอบครัวนะทั้งด้านวัฒนธรรมและความสัมพันธ์นี่คือสิ่งสำคัญพิมจะบอกนะคะว่าคนไทยเราแต่งงานกับคนไทยเหมือนแต่งงานทั้งครอบครัว ฝรั่งเขาเคยพูดแบบนี้นะเพราะอะไรเมื่อมีปัญหาในครอบครัวอะไรต่างๆก็คือพี่น้องจะเข้ามาหุ้มมาตุ้มมาล้อมมาอะไรกันในขณะที่ฝรั่ง ก็คือเขาจะไม่ก้าวก่ายกัน พ่อแม่จะไม่เข้ามามีบทบาทในชีวิตของลูกมากเกินไปให้ลูกเขาตัดสินใจให้อะไรเองแต่ครอบครัวไทยเราจะต่าง เพราะครอบครัวไทยเรามันต่างมันกลายเป็นปัญหาเหมือนกันเพราะบางครั้งนะพี่เราญาติเราพี่น้องเราต้องการความช่วยเหลือทางการเงินเขามายืมเขามาอะไรต่างพวกนี้นะฝรั่งอาจจะมองหืมมันใช่เหรอคุณต้องรับผิดชอบชีวิตครอบครัวของคุณสิดังนั้นนะเราจำเป็นที่ต้องพูดคุยว่าวัฒนธรรมมันต่างกัน วัฒนธรรมมันต่างกันพอวัฒนธรรมมันต่างกันนะ เราไม่พูดไม่ได้คุยไม่อธิบายให้เขาฟังเนี่ยเป็นปัญหาในหลายครั้งนะก็คือพิมจะบอกนะคะว่า บางครั้งเราพูดได้บางครั้งเราพูดไม่ได้ อย่างกรณีเช่น พี่น้องเรามายืมเงิน คือฝรั่งบางคนเขาโอเคนะที่พ่อแม่ให้เงินกับพ่อแม่นี่เขาโอเคเพราะว่าเขาเข้าใจว่าเฮ้ยบ้านเรานั้น รัฐบาลไม่ได้มี ช่วยเหลือเดือนละหกร้อยแล้วก็เงินนู่นเงินนี่ก็คือคนแก่ไม่มีเงินลูกต้องส่งเสีย เขาเข้าใจในมุมของพี่อ่าของพ่อแม่แต่พอเป็นพี่น้อง พี่น้องเดือดร้อนมาขอยืมเงินนู่นเงินนี่ เราจะบอกสามีเราทุกอย่างไหมเราก็ไม่บอกนะเรื่องบางเรื่องมันคุยได้เรื่องบางเรื่องมันคุยไม่ได้ หากกรณีที่มันเป็นเงินที่แบบว่าเขาไม่ได้ให้เรานะคะก็คือเป็นเงินที่เราอาจจะหามาได้ด้วยตัวเองหรือว่าอะไรพวกนี้ เราให้พี่น้องเรายืมเงินเนี่ยเราก็จำเป็นที่ต้องรูดซิปปากเราเหมือนกับตอนที่พิมพ์ไปไทยนะนะคะไปเจอพี่คนหนึ่งนะเขาบอกว่าเขากลับไทยไป พี่น้องญาติโกโหติกามาตุ้มมาหุ้มมาล้อมเขาหมด เขาให้คนละพันไม่พอนะต้องเอาคนละสองพันคิดดูนะเขามีกี่คนล่ะคือเขาแกกลับมานะคุณเชื่อไหมคะว่ากระเป๋าเงินที่แกถือไปอ่ะ แกเอาถุงพลาสติกใส่เงินกลับมาคือถุงพลาสติกใส่เอกสารพิมพ์ก็ถามว่าถุงอ่า กระเป๋าพี่ไปไหนแกก็บอกว่าญาติโกโหติกาไปหมดแล้วแกแล้วแกก็บอกว่าแกไม่เคยคุยกับสามีแกเพราะอะไรเพราะมันจะปัญปัญหามันจะทะเลาะกันแล้วก็เขาก็จะเกลียดครอบครัวของฝ่ายหญิงดังนั้นนะอะไรคุยได้อะไรคุยไม่ได้คุณรู้ดีที่สุดข้อที่สี่นะคะบทบาทของ เอ่อความเป็น เพศสภาพ แล้วก็ความเท่าเทียมกัน ในตะวันตกนะพิมพ์ได้ดูรายการโชว์ด้านการเงินเขายังมีความเชื่อในเรื่องของบทบาทของสามีบทบาทของภรรยา เมื่อไหร่ก็ตามที่สามีหาหรือว่าแฟนหาเงินได้เยอะกว่าผู้หญิงมันจะไม่เป็นปัญหา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้หญิงหาเงินได้เยอะกว่าผู้ชายมันจะเป็นปัญหาทันทีในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะชาติไหนก็ตามพิมพ์ได้ฟังล่าสุดก็คือมาจากยุโรปน่าจะมาจากเยอรมันนะคะเยอรมันหรือว่าสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยแหละนะคะก็คือผู้หญิงหาเงินได้เยอะกว่าผู้ชาย หาเงินได้น้อยกว่าแล้วทีนี้ก็คือผู้ชายรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจรู้สึกเหมือนกับความไม่เท่าเทียมในสังคมในครอบครัว ในทางกลับกันพิมพ์ดูสัมภาษณ์ในอเมริกาเช่นกันผู้หญิงหาเงินได้มากกว่าผู้ชายหาเงินได้น้อยกว่าผู้หญิงรู้สึกว่าตัวเองนั้น เอ่อ เป็นคนที่จ่ายทั้งหมดในครอบครัว ดังนั้นพิมอยากจะบอกนะคะว่าบทบาทในเนี้ยมันยังมีมันยังกระทบกันอยู่กับในความสัมพันธ์ดังนั้นเวลามาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันเวลาที่ในหลายคู่เขาจะเอารวม รวมเงินกันเขาจะมีกึ่งกลางกันมารวมเงินกันว่าเฮ้ยเนี่ยเราจะเอาเงินทั้งสองฝ่ายมารวมกันแต่ละเดือนเนี่ยเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วทีนี้ก็คือมันก็จะบางครั้งมันก็จะมีปัญหา ดังนั้นสิ่งสำคัญมากที่สุดก็คือต้องคุยกันให้ชัดเจนอย่างเคสของอ่ายุโรปนะผู้หญิงก็ทำเงินเดือนละประมาณหนึ่งล้านหรือสองล้านบาทเนี่ยแหละ เขาก็บอกว่าผู้หญิงอ่าภรรยานะเขาไม่ไม่ซีเรียสไม่เครียดแต่สามีนะเครียดมากนะคะว่าตัวเองนั้นทำเงินได้น้อยดังนั้นนะอันนี้ก็คือต้องคุยกันและนอกจากนี้นะความเท่าเทียมกันแม้ว่าในหลายคนจะคิดนะคะว่าการแต่งงานกับฝรั่งนั้นนะคะสามีจะ ให้การตัดสินใจเหมือนเหมือนกันไม่เหมือนกับที่ไทยที่แบบว่าเป็นช้างเท้าหน้าช้างเท้าหลัง แต่ว่าในสังคมบางคนบางพื้นฐาน เขานั้นยังคิดว่าคุณนั้นจำเป็นต้องฟังเขา เช่น อะไรนะคะ ก็คือหนึ่งเลยละแต่งงานคนเอเชียมาฝรั่ง คิดว่าเรานั้นไม่ได้ภาษาตัดสินใจทันทีว่าเราโง่นะคะ ไม่รู้นะคะว่าเรานั้นก็ฉลาดเหมือนกัน แต่พอเราไม่ได้ภาษาผู้ชายจะมองว่าเราโง่ทันที เมื่อเราโง่ทันทีความเท่าเทียมในในครอบครัว เราจำเป็นที่ต้องรับฟังสามี ดังนั้นพี่อยากจะบอกนะคะว่าเราต้องพัฒนาตัวเองให้สามียอมรับข้อนี้ให้ได้ว่าเรานั้นต้องเท่าเทียมกัน ต้องเท่าเทียมกันนะ ฉันไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเออเธอแก่กว่าฉัน ฉันอายุน้อยกว่าเธออะไรพวกนี้มันต้องฟังกันและกัน ดังนั้นมันจะไม่มีช้างเท้าหน้าและช้างเท้าหลัง มันต้องเดินไปคู่กัน พี่เห็นในหลายคนนะที่เขาเป็นปัญหา ถึงแม้ว่าณปัจจุบันมันก็ยังมีปัญหานะคะ เราพัฒนาตัวเองนะ อย่าให้สามีรู้ว่าเรานั้นคิดว่าเรานั้นโง่ เราไม่ได้โง่นะคะ แค่เราไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักก็ไม่ได้หมายความว่าเราโง่ เราก็รู้เหมือนกัน ข้อต่อมานะคะ ข้อที่ห้า ศาสนาและความเชื่อ นี่คือสำคัญแล้วก็สำคัญมากๆ บางคนชัดเจนตั้งแต่เริ่มต้นว่าคุณนั้นจำเป็นที่ต้องมาเข้าศาสนาของเขา อย่ามีพี่คนหนึ่งเขาแต่งงานมาสามีเขาเป็นแคทอลิก แต่เป็นแคทอลิกที่ไม่เฉลิมฉลองวัน วันคริสต์มาส แคทอลิกที่แบบว่า มันมันมันมีมันมีหลายแบบแคทอลิกที่เขาแบบว่านับถือแต่พระเยซู แล้วทีนี้แกก็ไปโบสถ์นะทุกวันอาทิตย์ เป็นเวลาเก้าปี แล้วแกรู้สึกเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายแล้วทีนี้ยังไง แกต้องการออก แกไม่ต้องการไปโบสถ์แล้ว ที่เป็นปัญหาไหมเป็นปัญหา แล้วก็คือเหมือนกับว่า ทะเลาะกันอะไรพวกนี้แต่ว่าแกก็ไม่แคร์เพราะ ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมานะ แกนั้นก็คือ ไปทำตามที่สามีแนะนำจนวันหนึ่งที่แกรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ละต้องการ back out ไม่อยากไปโบสถ์อีกแล้วนะคะสามีก็คือคุยกันตั้งนานกว่าที่จะลงรอยกัน แล้วนอกจากนี้นะบางคนนะเขาไม่ให้เรานับนับถือศาสนาพุทธคุณเข้าใจใช่ไหมนะคะแม้พุทธเราจะไม่ไม่ซีเรียสเครียดมากที่ต้องไปวัดทุกวันหรือว่าไปวัดทุกวัน วันสำคัญพวกนี้นะ แต่ว่ามันก็จะมีที่แบบว่าความเชื่อมันต่างกันพอความเชื่อมันต่างกันนะในหลายคนผู้หญิงไทยจะเอาพระเอาอะไรไปทิ้งในน้ำทิ้งอะไรหมดก็คือแบบว่าในในลึกๆตัวเองก็อยากที่จะนับถือศาสนาพุทธอยู่กลายเป็นว่าเป็นปัญหาดังนั้นพี่อยากจะบอกนะคะมันต้องคุยกันอย่างหนังสือเล่มที่สองที่พิมพ์เขียนพิมพ์เขียนใน part การใช้ชีวิตคู่จบไปแล้วบทหนึ่งแล้วมีบทหนึ่งที่พิมพ์แก้ตอนนี้ก็คือพูดถึงเรื่องนี้ล่ะ ว่าเฮ้ยเวลาที่เรามาอยู่เนี่ยสามีโอเคไหมหากเรามีมุมที่แบบว่าจะตั้ง ตั้งเขาเรียกว่านะ อ่าหิ้งพระหิ้งพระในบ้านสามีโอเคไหมเขาโอเคไหมตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เป็นส่วนของเรานู่นนี่ส่วนของเขาตรงนู้นคือมันต้องพูดคุยกันให้ชัดเจนดังนั้นความเชื่อและศาสนานี่ก็เป็นปัญหาใน relationship มันต้องคุยกันตั้งแต่ก่อนที่จะมาอยู่ด้วยกัน ข้อต่อมานะคะในเรื่องของอาหาร นี่เป็นปัญหาระดับชาติอีกเรื่องหนึ่ง คุณเข้าไปดูในกลุ่มอ่า กลุ่มสาวไทยที่อยู่ต่างประเทศที่เขาอ่าในกลุ่มที่เขาทำอาหารนะ ในหลายคนคุณจะเห็นเลยนะวันนี้นะเจ้าของบ้านไม่อยู่เรามากินส้มตำกัน อ่าวันนี้นะเรามากินทุเรียนแต่อ่า เจ้าของบ้านไม่อยู่เราถึงกินได้คือมันเป็นมันเป็นความทุกข์อย่างหนึ่งนะถึงจะบอกนะคะว่ามันเป็นความทุกข์อย่างหนึ่งดังนั้นนะมันต้องหาจุดกึ่งกลางแล้วก็คุยกัน หากเราจะกินกะปิเราจะกินปลาร้ากินน้ำปลาเนี่ยสามีเขาโอเคไหม เพราะคนไทยเราเราเคยชินกับการกินมาก่อน แล้วเราวันหนึ่งที่เราจะไปกินชีสเนี่ย เรากินได้ไหมเรากินแล้วเราอืดเราอะไรพวกนี้ไหมเรามีอะไรที่แบบว่าเราไม่กินเราไม่กินเนื้อเราไม่กินพิมพ์จะบอกนะคะว่า คือ หากเลี่ยงได้นะนะคะหากเลี่ยงได้ก็พยายามกินมันทุกอย่างนะ <laughs> อย่างพิมพ์ไม่กินเนื้อเนี่ยมันก็เป็นปัญหานะเวลาที่แบบว่า ไป ไปกับครอบครัวเขา คือ มันไม่ใช่ว่าเรา ไม่ชอบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าคือเราเราเราเลือกที่จะไม่กินนะคะเราเลือกที่จะไม่กินอย่างแฟนพิมพ์เขาก็ไม่กินทูน่า เขาก็ไม่กินแรมเป็นเนื้อลูกแกะอ่อนพวกเนี้ยก็คือเราก็มีสิ่งที่เราชอบและไม่ชอบแต่พอเราเวลาที่มันไปอยู่กันในครอบครัวเนี่ย มันจะทำให้อีกฝ่ายเขาอึดอัดเจ้าภาพเขาจะอึดอัด พอเขารู้ว่าเราไม่กินนู่นไม่กินนี่นะคะดังนั้นก็กินมันไปทุกอย่าง <laughs> แต่พิมพ์ไม่กินมาประมาณ ประมาณสิบสามสิบสี่ปีแล้วอะนะคะข้อต่อมานะคะข้อที่เจ็ดนะคะในเรื่องของ holiday แล้วก็ การฉลองนะนะคะ พิมจะบอกก่อนนะคะว่าอย่างบางคนนะอย่างที่พิมยกตัวอย่างไปก่อนหน้านั้นว่าเขาเป็นแคทอลิกแต่เขาไม่เฉลิมฉลองคริสต์มาส เขาเป็นแคทอลิกที่เป็นแบบนั้นแล้วพอเราไปแต่งงานกับคนที่เขาซีเรียสในเรื่องของวันขอบคุณพระเจ้าวันคริสต์มาสวันแตงเอ่อเออใช่ Thanksgiving กับขอบคุณพระเจ้าวันเดียวกันดังนั้นนะก็คือบางบางคนนะเขาซีเรียสกับถือสองวันนี้ซีเรียสมากคืออาหารการกินต้องจัดต้องอะไรต่างๆดังนั้นเราก็ต้องเรียนรู้วัฒนธรรมความต่างตรงนี้ว่าเฮ้ยอ่าอย่างกรณีที่อย่างคริสต์มาสนะใครจะเป็นคนทำอาหารอย่างพิมพ์นะพิมพ์บอกก่อนนะคะพิมพ์แต่งงานมาเป็นสิบปีเนี่ย วันคริสต์มาสวันขอบคุณพระเจ้ายังเป็นสามีที่เป็นคน อบไก่อบอะไรพวกนี้อยู่เราก็คือเป็นหน้าที่แค่กิน <laughs> ดังนั้นนะก็คือหากเราเรียนรู้ที่จะทำได้มันก็จะทำให้อีกฝ่ายเขาประทับใจพอสมควรว่าเราพยายามที่จะเรียนรู้ข้อที่แปดนะในเรื่องการศึกษาแล้วก็อาชีพนี่มันต้องคุยกันคุยกันเลยล่ะ อย่าง ที่พิมพ์ลงในเพจหาแฟนต่างชาติ by Goods Mystore สิบห้า นะ ที่แบบว่าเข้ามาด้วยวีซ่า เค วัน แล้วถูกบีบด้วยสัญญาก่อนแต่งงานที่ไม่เป็นธรรม แล้วก็ถูกบีบให้อยู่ใต้อำนาจ โดยการที่ไม่ให้เรียนภาษา ไม่ให้ทำงาน ไม่ให้ขับรถ แล้วก็ไม่ให้เงิน คุณมาอยู่นี่คุณอยู่ดีกินอ่าอ่าอยู่ฟรีกินฟรี พอใจอยู่ก็อยู่ไม่พอใจอยู่ก็กลับ ดังนั้นพี่อยากจะบอกนะคะว่าการที่เราจะพูดคุยในเรื่องของการทำงานการมีอาชีพตัวนี้คือสิ่งสำคัญแล้วก็สำคัญมากๆที่มันต้องคุย เพราะอย่างเคสที่พิมพ์เล่าเมื่อวานนะที่บอกว่าเขาน่ะ แต่งงานมาแล้วทีนี้ก็คือสามีผีเข้าผีออกตลอด ดีที่แกนั้นได้งานทำ แก มีงานทำแกขับรถได้ วันนี้สามีแกขอหย่าหลังจากที่แต่งงานกันมากี่ปีสามปีหรือสี่ปีนี่แหละ คิดดูนะหากวันนี้นะแกไม่ได้ทำงานแกไม่มีเงิน แกขับรถไม่ได้นะ ชีวิตนะมันจะโหดร้ายกับแกแค่ไหน เพราะอะไร เพราะว่าสัญญาก่อนแต่งงานก็เซ็น แกไม่มีสิทธิ์อะไรในครอบในบ้านเขาเลย ก็คือผู้ชายให้เซ็นในวันที่แปดสิบห้าหรือแปดสิบหกนี่แหละ ก็คือมามาเก้าสิบวันถึงจะจดทะเบียนสมรส นะคะมันพอช่วงมาแรกๆก็คือผู้ชายก็เออเรียนรู้ไปก่อนนะคะ ยังไม่ชัวร์อะไรพวกนี้ตอนคือตอนไปตอนผู้ชายไปที่ไทยนี่ก็คือแทบจะดูแลผู้หญิงเหมือนเจ้าหญิง ส่งเงินให้เดือนละสามสี่หมื่น แต่ระยะเวลาปีกว่าสองปี และทีนี้ก็คือพอผู้หญิงมา เขาเรียกว่าหน้ามือเป็นส้นเท้าเลยล่ะพิมพูดอย่างนี้แล้วกันณตอนนี้นะผู้ชายทำเรื่องหย่า แล้วหากวันนี้เขาไม่มีงานทำเขาขับรถไม่ได้เขาไม่มีเงิน ชีวิตมันจะโหดร้ายแค่ไหนดังนั้นพี่อยากจะบอกนะคะว่ามันต้องคุยกันเรามาแล้วเราต้องเรียนภาษาไหมเราจำเป็นต้องเรียนภาษาเราก็ต้องเรียนแล้วอาชีพของเราเราต้องจำเป็นที่ต้องมีอาชีพของเรานะเหมือนกับพี่สุคนสวยที่ แกอยู่ไหนนะอยู่โอไฮโอมั้งถ้าจำไม่ผิดนะแกบอกว่าแกเป็นนักเรียนที่ดี แกฟังพิมพ์แล้วพิมพ์แกก็ไปปรับสามีแกรวยมากนะพี่สุ <laughs> เมาส์ก่อนสามีแกรวยแล้วทีนี้ก็คือเขามีอพาร์ตเมนต์ให้เช่าเขามีบ้านแบบ คือรวยอ่ะแล้วทีนี้ก็คือแกมาผู้ชายนะมีลูกแล้วทีนี้ก็คือเขาก็จัดสรรเงินให้แกในบางส่วนในบางบัญชีแต่แกก็ยืนยันนอนยันตีลังกายันยังไงแกก็ต้องทำงาน นะคะแกต้องทำงานเพราะอะไรอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน ช่วงแรกๆสามีแกก็ ไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมแกถึงอยากดิ้นรนที่อยากที่จะทำงานแล้วพอ แกขับรถไม่ได้สามีก็ไปรับไปส่งไปทำงานแล้ววันนี้นะ แกทำงานแกขยันมากนะแกบอกว่างานสบายมากเลยน้องพิมพ์เดินไปเดินมาทั้งวันนะคะ คิดดูนะคนแกจะหกสิบแล้วมั้งพี่สุแกแกไปทำงานแล้วตอนนี้แกก็คือมีตังอะนะคะคนที่มีตังพี่บอกเออแกฉลาดนะแกเก่งนะแม้ว่าสามีบอกว่าไม่ต้องทำงานแกบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ต้องทำงานข้อที่เก้านะคะ ในเรื่องของอ่าความสัมพันธ์กับเพื่อนแล้วก็ ความสัมพันธ์ชีวิตในสังคม พิมพ์จะบอกก่อนนะคะว่า อย่างที่มาลงในห้องคนบ้านคนไทยในอเมริกาเป็นเคสที่น่าศึกษามาก ผู้หญิงน่าจะมาอยู่ในอเมริกาประมาณสิบปีแล้วมีลูกสองคนเจ็ดขวบกับห้าขวบ สามีไม่ให้สูงสิงกับคนไทยไม่ให้พูดไม่ให้คุยแบบว่าประมาณว่ามีแต่สามีกับ ภรรยานะคะอยู่ชีวิตคู่ด้วยกันใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแต่คนเรามันไม่รู้อนาคต วันหนึ่งเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันสามีหอบลูกหนี ผู้หญิงรู้จักใครในเมืองไหมไม่รู้จัก คุณคิดดูนะคะว่ามาอยู่อเมริกาเป็นสิบปีไม่รู้จักใคร แล้วก็คือ พิมไม่แน่ใจนะว่าเขามีเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองไหมนะคะเพราะว่าเขาไม่สามารถติดต่อคนภายนอกได้นะคะเขาเลยติดต่อเขาเรียกว่าเพื่อนที่รู้จักทางออนไลน์ ให้ช่วยเขาคุณคิดดูนะคะว่าอย่างน้อยๆหากกรณีที่คุณรู้จักใครสักคนหรือว่าเป็นคนไทยในเมืองอย่างน้อยๆเขาก็เอาโทรศัพท์ให้คุณยืมโทรหาตำรวจหรือโทรหาใครที่ช่วยเหลือได้แต่หากคุณไม่รู้จักใครเลยนะคะคุณไม่รู้จักใครเลยเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่มันไม่ได้อะบางคนก็บอกว่าเฮ้ยเราไม่อยากรู้จักหรอกคนไทยมันนินทาเก่งนู่นนี่นั่นเดี๋ยวพี่บอกก่อนนะคะว่าคนเรามันมีเขาเรียกว่านะ มันมี limit ของการคบหา พิมพ์รู้จักคนไทยเยอะมากนะบางครั้งพิมพ์รู้จักแต่ชื่อเขา เจอกันก็อาจทักทายกันตามมารยาทปีหนึ่งจะอาจจะเจอเขาแค่ครั้งเดียวหรือสองครั้งไปตอนไหนไปปีใหม่แล้วก็คริสต์มาสเอาขนมเอาอะไรไปฝากเขาก็เหมือนกับว่าเป็นการ keep relationship ความสัมพันธ์เอาไว้เพราะวันหนึ่งเราไม่รู้อนาคตหากวันหนึ่งอย่างน้อยๆนะคะก็คือ หากมีอะไรเกิดขึ้น เราก็ยังจะขอความช่วยเหลือเขาหรือว่าโทรถามเขาได้ นี่คือมันเป็นสิ่งสำคัญว่าทำไมเราถึงจำเป็นที่ต้องมีเพื่อนคนไทย เหมือนกับมีพี่ไอ้คนหนึ่งเขาโพสต์ว่าเฮ้ยมีคนมาพูดมาพูดนะคะว่าเนี่ยไม่คบคนไทยนู่นนี่พอตายมาก็คนไทยนั่นแหละที่รวมเงินกันช่วยเหลือไปฝังเอาไปอะไรต่างๆไปร่วมฟังสวดฟังอะไรด้วยดังนั้นพี่อยากจะบอกนะคะว่าอย่าประเมินค่าของการคบคนไทยแย่ไปเสมอไปคือมันก็คือเราคบให้เรารู้จักคบใน pattern ที่มัน ไม่ไม่เยอะเกินไปไม่ใช่ว่าไป hang out ไปเฮฮาปาร์ตี้ไปนู่นตลอดมันก็ไม่ใช่นะคะมันก็แล้วแต่ว่าเรานั้นสะดวกตรงไหนแต่สิ่งสำคัญมากที่สุดนะพิมจะบอกนะคะว่า เรารู้จักไว้นั่นดีแล้วสำหรับชีวิตเราและนอกจากนี้นะเรามาอยู่ เราก็ต้องรู้จักเพื่อนบ้านบ้าง ใช่อเมริกาหรือว่าในตะวันตกนั้นอยู่ใครอยู่มันแต่เราก็ต้องรู้จักคนบ้านใกล้เรือนเคียงอย่างเมื่อวานนะพิมพ์เก็บแตงกวาพิมพ์ก็ไปแจกสามบ้านนะคะบ้านนี้บ้านนี้บ้านนั้นก็คือเหมือน keep contact กับเขาไว้เพราะเวลาที่เรามีปัญหาอะไรต่างๆเราอย่างน้อยๆเราก็ถามเขาได้ ดังนั้นนี่คือสิ่งสำคัญที่เรานั้นต้องรู้จักที่จะเรียนรู้ เรียนรู้สังคมมีเพื่อนบ้างไม่ใช่มามีแต่สามีนะคะไม่ได้ไม่ได้นะคะเพราะวันดีคืนดีสามีมันอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้นะคะข้อต่อมาข้อที่สิบนะคะข้อสุดท้ายนะในเรื่องของการแพลนอนาคตแล้วก็เป้าหมายในชีวิต ระยะสั้นระยะยาวพิมพ์เคยเห็นนะคะคุยกับน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าตอนที่เขานั้นมาอยู่กับสามีแต่งก่อนที่จะแต่งงานกันมานั้นไม่เคยคุยกันเลยวันหนึ่งที่ย้ายมาสามีอยากให้อยู่บ้าน ผู้หญิงว่าฉันจะอยู่บ้านได้ยังไงฉันส่งเสียพ่อแม่ของฉันฉันมีลูกติดบลาบลาบลากลายเป็นอะไรทะเลาะกัน มันไม่เหลือนะคะทะเลาะกันสามีก็บอกว่าเนี่ยฉันแต่งงานเธอมาเนี่ยฉันให้เธออยู่บ้านทำไมเธอยังอยากไปทำงานนู่นนี่นั่นและในกลุ่มของการแต่งงานกับผู้สูงวัยผู้เกษียณ สามีในหลายคนจะหาผู้หญิงที่อายุห่างกันพอสมควรแล้วทีนี้ก็เกิดการหึง การหึงหากกรณีที่เมียจะไปทำงานก็หึงกลัวว่ามันจะไปหาผัวใหม่ ก็จะว่าจะไปหาผัวใหม่เหมือนอย่างเคสที่พิมพ์เล่าไปคลิปก่อนๆนู้นนะที่อังกฤษนะ สุดท้ายท้ายสุดฆ่าเมียตัวเอง หึง หึงกลัวเมียจะไปหาผัวใหม่แล้วตัวเองลงทุนมาเยอะ ค่าวีซ่าค่าทนายค่านู่นค่านี่มาแล้วอ้าวมันไม่ได้อยู่ในโอวาท พอไม่อยู่ในโอวาทก็ทะเลาะเบาะแว้งกันสุดท้ายท้ายสุดผู้ชายก็ปลิดชีพผู้หญิง ดังนั้นพี่อยากจะบอกนะคะว่ามันต้องคุยกัน มันต้องคุยกันชัดเจนว่าเฮ้ยเรามาแล้วเราต้องการทำงานนะ you support ฉันไหมฉันจะไปเรียนนี่ you support ฉันไหมหรือคุณจะไม่ให้ฉันทำอะไรเลยนั่งเป็นหมาอ่าขอโทษนะคะนั่งเฝ้าหมาเฝ้าแมวอยู่ที่บ้านอย่างเดียวนะคะไม่ได้ไปเรียนไม่ได้ทำงานไม่ได้อะไรต่างเงินก็ไม่ให้เนี่ยนะคะคือมันต้องคุยกันทุกอย่าง บางคนก็บอกว่าเฮ้ยคุยกันที่ไทยพอแล้วพิมพ์จะบอกนะมันจะมีกลุ่มหนึ่งประเภทที่ไม่รักษาคำพูด พิมพ์เคยคุยกับคนไทยนะคนหนึ่งนะคะเขาบอกว่าสามีเขาเป็นคนไทยนะ แล้วก็อยู่ในอเมริกาแล้วผู้หญิงนะทำงานโรงพยาบาล ผู้หญิงทำงานดีวันหนึ่งก็คือเขาแต่งงานมา ก่อนที่จะมานี่คุยกันดิบดีคุยกันทุกอย่างสากกระเบือยันเรือรบฉันจะทำนู่นทำนี่มาถึงแล้วมันเป็นยังไง มันไม่รักษาคำพูดที่มันพูดไว้ จะให้ทำนู่น A B C D แม้จะไปเรียนผู้ชายยังไม่ให้ไปเรียนภาษาเลยนะคะผู้หญิงก็บอกว่าเนี่ยนะคะมันก็เป็นปัญหาอีกเรื่องหนึ่งดังนั้นพี่อยากจะบอกนะคะว่าสำคัญมากๆที่แบบว่า คือ เหมือนประมาณว่ามันต้องเลือกคนที่มันรักษาคำพูดไปแบบนี้แล้วกันเพื่อลดปัญหา เพื่อลดปัญหาดังนั้นการวางแผนนี่คือสิ่งสำคัญเราแผนอะไรบ้างเรามีแผนอะไรบ้างในอนาคต long term ในระยะยาวในระยะสั้นในระยะสั้นฉันมาถึงแล้วฉันต้องไปเรียนภาษากี่เดือนกี่ปีก็ว่าไปคุณสนับสนุนฉันไหมคุณจ่ายค่าเรียนฉันไหมนะคะใครจะไปรับไปส่งฉันฉันจะขึ้นรถลงเรืออะไรต่างๆแล้วใครจะพาฉันไปสมัครเรียนคุณโอเคที่จะพาฉันไปไหม อ่าไปเรียนที่นี่เรียนนู่นเรียนนี่คือมันต้องคุยคุยกัน คุยกันแล้วไม่พอมาถึงแล้วมันต้อง take action นะคะมันต้อง take action ด้วยอันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวสำคัญมากสิบข้อนี้อันนี้พิมพ์จะเขียนลงในหนังสือเล่มที่สองในบทที่พิมพ์กำลังแก้อยู่ตอนนี้นะคะเพราะว่าพิมพ์มองเลยนะคะว่านี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆของการจากต่างวัฒนธรรมที่จะมาอยู่ด้วยกันให้มันรอดนะเพราะทุกอ่าสิบข้อนี้หากมันพลาดข้อไหนนะพิมพ์บอกก่อนเลยนะคะว่าโอกาสเลิกกันมีสูง มีสูงนะคะอย่างที่บอกนะคะว่า มันต้องเข้าใจทั้งสองฝ่ายยิ่งเราต่างวัฒนธรรมกันนะนะคะต่างวัฒนธรรมมาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันต้องปรับกันเยอะแล้วก็เยอะมากๆด้วย คนไทยเรานะคือจะบอกอีกข้อหนึ่งนะ คนไทยเรานั้นในอ่า เราเป็นคนง่ายๆไม่ซีเรียสไม่อะไรต่างๆบ้านเราอาจจะเก็บบ้านเราอาจจะไม่ค่อยเก็บ แต่พวกไหนที่เป็นแคทอลิก เขาเชื่อว่าบ้านนั้นต้องสะอาดเรียบร้อยต้องเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยทุกอย่างก็ต้องเก็บหมดนะคะก็คือให้เรียบร้อยเพราะว่าพระเจ้าจะจะไม่มาให้พรหากบ้านสกปรก ความคิดหนึ่งละนี่ละมันต่างกัน พอมันต่างกันปุ๊บแล้วทีนี้ก็คือ เราต้องเปลี่ยนนิสัยของเราเราต้องปรับเราต้องยืดหยุ่นใช่ไหมนะคะบางครั้งเราอาจจะโอเคบางครั้งเราอาจจะไม่โอเคนะอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าสิบข้อนี้นะยังไงมันต้องปรับนะต้องปรับมากๆด้วยนะคะหากจะอยู่รอดในความสัมพันธ์จ้าพี่ปายนะคะค่ะคุณออนอุมาคุณออนนะคะค่ะคุณฝนค่ะ ค่ะคุณอา พิยวีนะคะค่ะคุณเลริยานะคะค่ะน้องจูนนะคะคุณกุ้งนะคะค่ะคุณบางอ่อน คือบางคนนะ บางคนนะเขานับถือคริสต์เคร่งแล้วเคร่งมากๆคือเราไม่สามารถที่จะ ไหว้พระในบ้านได้ บางคนเขาไม่ให้เลยนะ เราจะมาสวดมนต์เราจะมาอะไรเนี่ยบางคนเขาไม่ให้ เราต้องรู้จุดกึ่งกลางจุดยืดหยุ่นด้วยและบางคนเขาก็ห้ามเมียไปวัดด้วย เพราะอะไรเพราะเขาบอกว่าบ้านนี้คือแคทอลิกคือทุกคนเนี่ยต่อให้เรา ยังไงก็ต้องไป ยังไงเราก็ต้องไปผมเชื่อเลยนะว่า ยังไงคือพิมพ์จะพูดนะคะว่าหากเขานับถือคริสต์ยังไงคุณก็ต้องไปคริสต์ เขาไปโบสถ์มันเป็นกิจกรรมในครอบครัวพิมพ์ใช้คำนี้แล้วกันมันเป็นกิจกรรมในครอบครัวที่ว่าวันอาทิตย์นั้นต้องไปโบสถ์ เขาไปโบสถ์คุณจะไม่ไปเป็นไปไม่ได้เลย นะคะเป็นไปไม่ได้เลย ส่วนมากนะที่ผู้หญิงไทยแต่งงานกับคริสต์นะ จะไปคริสต์ทั้งหมด อันนี้เรื่องจริงเลยนะคะจ้าคุณฝากฝันนะคะคุณอินทิรานะคะใครมีคำถามขึ้นมาได้นะแต่พิมพ์จะบอกนะคะว่าเรื่องศาสนานี่เป็นอะไรที่แบบ sensitive พอสมควร เราจะอ่าคือเขาจะไม่ให้เราเอ่อเราจะตามสบายตามสบายใจเราเนี่ยเป็นไปยากมากเลย เป็นไปยากแล้วก็ยากมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ หากอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนับถือศาสนาเนี่ยนะคะ ดังนั้นพี่อยากจะบอกนะคะว่าต้องดูกันละว่าเราจะโอเคที่จะไปโบสถ์ไหมคือบางคือพิมพ์พิมพ์ไม่ซีเรียสนะหากจะไปโบสถ์นะโดยส่วนตัวพิมพ์นะพิมพ์ไม่ซีเรียสแต่หากกรณีที่แบบว่าจะไปเผยแพร่ศาสนาไปเคาะตามบ้านไปอะไรพวกนี้นะอันนี้มันก็เป็นอีก step หนึ่งนะบางคนเขาก็โอเคที่จะทำบางคนเขาก็ไม่โอเคดังนั้นมันต้องคุยกันพอสมควรเลยล่ะพอสมควรนะคะพอสมควรเพราะเรื่องศาสนานี่มันเป็นอะไร topic ที่ค่อนข้างที่จะ sensitive พอสมควรคือบางคนน่ะเขาก็อาจจะโอเคนะให้แบบว่าภรรยาสวดมนต์สวดอะไรในบ้านเพราะอย่างพิมพ์เห็นมีคนหนึ่งนะที่ในหมู่บ้านนะในที่รู้จักนะคะต้องเอาพระเอาอะไรไปทิ้งน้ำนะเพราะอะไรเพราะสามีเขาแอนตี้แรกๆก็บอกว่าโอเคนะพอมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ไม่ได้เราต้องอ่าทำตามเขาที่เขาบอกอยู่จะมาสวดมนต์ไหว้พระที่บ้านฉันที่บ้านฉันเป็นคริสต์เป็นไปไม่ได้อยู่จะไปเข้าวัดไม่ได้ไม่ให้นะมันก็เป็นแบบนั้นกันอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังมันมันต้องคุยกันให้เคลียร์นะหากกรณีที่เราจะมีความสัมพันธ์มีอะไรกันมันต้องมันต้องคุยกันนะคะมันต้องคุยกันพอสมควรนะคะโอเคนะคะใครอยู่ก็แวะมาได้นะคะใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ในวิดีโอได้นะคะว่ามาตอบให้กับทุกคนนะคะวันนี้ก็เจอกันแค่นี้ก็ราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีกันทุกคนขอบคุณค่ะ